สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดนัยประดิษฐ์สุวรรณนะครับ แพทย์ประจำDIAA Clinic ครับก็ประเด็นนี้คือพูดถึงข้อบ่งชี้ในการใช้สารเติมเต็มในการรักษาด้านความงาม จริงๆฟิลเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นหัตถการที่เป็น the second most common คือทำบ่อยรองลงมาจากการทำการฉีดโบท็อกซ์อันนี้ฟิลเลอร์ที่เราพูดถึงนะในการบริการทั่วไปเราก็พูดถึงตัวที่เรียกว่า HA filler ซึ่งเป็นฟิลเลอร์ที่สามารถย่อยสลายได้เองโดยธรรมชาตินะครับ HA ย่อมาจาก Hyaluronic Acid นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของโครงสร้างของผิวหนังมนุษย์เรานะครับ อันนี้การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยถ้าแบ่งเป็นประเด็นก็จะเป็น 2 เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องแรกคือฉีดเพื่อ ชะลอร่องรอยของความมีอายุนะครับชะลอวัย เช่น การฉีดร่องลึกนะครับ เช่นร่องแก้มร่องมุมปากนะรอยคล้ำหรือรอยโบใต้ตานะครับ หรือบางทีอายุมากขึ้นผอมลงขมับตอบนะครับ อันนี้เป็นการฉีดเพื่อทำให้ดูสดชื่นขึ้นนะดูหนุ่มสาวขึ้นกว่าวัยก็เรียกว่า rejuvenation อีกประเด็นที่ 2 ไม่จำเป็นต้องทำในกรณีที่คนอายุมาก อาจจะทำในคนอายุน้อยก็ได้ แต่เป็นการทำเพื่อปรับสมดุลหรือว่าปรับสัดส่วนของใบหน้านะครับ เหมือนการที่แพทย์ทำ facial design เช่น บางคนมีสันจมูกที่แบนแล้วอยากจะมีสันจมูกที่แบบคมชัดขึ้น เวลาถ่ายรูปก็จะดูดีขึ้น เราอาจใช้สารเติมเต็มฉีดได้กรณีที่ไม่อยากผ่าตัดนะครับ หรือบางทีสัดส่วนของใบหน้าครึ่งบนครึ่งกลางครึ่งล่างไม่สมส่วนคางมีลักษณะที่สั้นเกินไป คนไข้ไม่อยากผ่าตัดเสริมคาง เราอาจจะใช้ฟิลเลอร์เนี่ยฉีดได้ หรือบางคนตาชัด จมูกชัด ปากชัด แต่หน้าผากมีความแบน เวลาเรามองด้านข้าง มันก็จะไม่มีส่วนที่ว่า anterior projection เราก็อาจจะใช้สารเติมเต็มเนี่ยฉีดในปริมาณน้อยๆ ได้ เรื่องของความสวยเราจะดูเรื่องของสัดส่วน ความสมดุลกันระหว่างหน้าทั้งบนทั้งกลางทั้งล่าง และหน้าด้านข้างและหน้าด้านหน้าอะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นโดยรวมสรุปคือสารเติมเต็มเนี่ยสามารถทำได้แม้ทั้งอายุน้อยอยู่นะครับ ใช้เพื่อในการปรับสมดุล ปรับสัดส่วนของหน้าที่เรียกว่า facial design หรือว่า recontouring นะครับกรณีทำในคนอายุเริ่มมากขึ้นแล้ว และเริ่มมี sign ของ aging เริ่มมีความอิดโรย อิดโรยอย่างแรกเราเห็นชัดสุดก็คือรอบๆดวงตานะครับ ก็มีรอยคล้ำรอยโบใต้ตา อันที่สองไล่มาก็จะเริ่มมาเป็นรอบๆปากคือร่องแก้มร่องมุมปากนะครับ พอปล่อยไปนานๆเข้าก็จะมีแก้มตอบขมับตอบ เหล่านี้ก็สามารถทำและคนไข้จะดูหนุ่มและสาวขึ้นกว่าวัยได้นะครับ